ไม่แย่งกันเลย
เอาจะไม่ได้ไม่ได้
พระพีพระพีของพี่เขาลูก ไม่ใช่นี่ของพี่เขา นี่ของพี่ยุเขาลูก
ย้อน
ให้ให้พี่ยุให้พี่ยุ
เฮ้ยแล้วพี่เอาไปฉีกกันเนี่ยเอาที่
ให้พี่ยุ
ไปฉีก
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาไม่แยกกันครับ
ไม่เอา น้องบัวน้องบัวช่วยหน่อยดิ
เอาอะไรเอาอะไร
เกิดข้อพิพาทในวงตระกูล มามีมามีต้องมาช่วยแล้วล่ะ
น้องพี
น้องพีนี่ของพี่เขาลูกเรามายืมบ้านเขาอยู่ <laughs> เรามาเที่ยวบ้านเขาลูกนี่ของพี่
น้องพีนี่พี่จะให้น้องพีเล่นรถตักดินแล้วไง น้องพีเล่นรถตักดินไปก่อนได้ไหม
ไม่จะเอาหนู
ตอนนี้พาไปดู
เอา
อ่าขี่คอไหมล่ะ
ขอได้เลย
อันนี้วางก่อนแล้วขี่คอมามีไปดูข้างใน ดูได้แล้วเนาะ
ดูได้แล้วป่ะ น้องบัวดู